สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณปริ้นสวัสดีคุณผู้ชมครับ
คุณหมอทำไมขมิ้นชันถึงป้องกันโรคได้หลากหลายจังเลยอะคะ
เพราะว่ามันมีของดีที่อยู่ในตัวมันครับ
อื
ของดีที่อยู่ในสารสีเหลืองๆเนี่ยนะครับ
ม
มันจะช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคได้ตั้งแต่ระดับที่เรียกว่าต้นเหตุเลยนะฮะ
อืมยังไงคะ
นอกจากนั้นขมิ้นชันยังมีเรื่องของวิตามินแร่ธาตุนะฮะที่จำเป็นอีกด้วยครับผม
อ๋อ แล้วอย่างสีเหลืองๆของมันนี่มันมีผลไหม
มีผลครับมีผลคนไทยสมัยก่อนเนี่ย
ในการ ช่วย อ่า
เราใช้ทาผิวไม่ได้ทาผิวแค่ผู้ใหญ่นะครับเราจะทาผิวเด็กด้วยนะฮะอ่า
อืม
เชื่อว่าคุณปริ้นหรือว่าคุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นไก่ย่างที่สีเหลืองๆอ่าส่วนห่นึ่งเนี่ยมันทำมาจากมันเป็นขมิ้น
อ่าใช อืม
นะมันมีผงขมิ้นที่ปนอยู่ในนั้นด้วยซึ่งสารเหลืองในขมิ้นเนี่ยครับไม่ว่าจะอยู่ในรูปของขมิ้นสดหรือว่าในผงของขมิ้นเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
สารเหลืองตัวนี้เนี่ยจะมีส่วนในการต้านการอักเสบ
อ๋อ
ซึ่งการอักเสบนั้นเป็นต้นเหตุของโรคเยอะเลยครับ
แล้วสีเหลืองๆของมันเนี่ยมันก็ไปอยู่ในอาหารต่างๆก็ทำให้มันดูน่ากินด้วย
ถูกเลยสารสำคัญของมันเนี่ยในขมิ้นมีชื่อว่าเคอร์คิวมินเคอร์คิวมินตัวนี้แหละที่เป็นตัวที่ต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ช่วยป้องกันเรื่องตับก็ได้ช่วยได้ไปจนถึงสมองเลยครับ
อ๋อ อืม ถ้าหากว่าเราเอาขมิ้นชันมารับประทานเนาะนะคะต้องรับประทานประมาณไหนหรือรูปแบบไหนมันถึงจะช่วยป้องกันโรคได้
ครับ จริงๆถ้าเอาให้ง่ายที่สุดเลยถ้าเป็นผมนะครับคุณปริ้นก็คือชอบกินแบบที่เป็นอาหารมากกว่าคือถ้าให้เอาขมิ้นชันมาเคี้ยวเปล่าๆเนี่ยมันก็ไกลอยู่มันก็ไม่ค่อยอร่อยนะฮะถ้าเป็นอาหารเนี่ยครับอาหารไทยเราใส่ขมิ้นเยอะเลย
อืม ค่ะ อ๋อ อืมใช่ อ๋อ
นะครับอย่างข้าวหมกที่เห็นข้าวเหลืองๆนี่คือใส่ขมิ้น
นี่เลย
ใช่ครับ
อาหารโปรด
ข้าวหมกไก่เป็นฟาสต์ฟู้ดแบบไทยๆนะ
<laughs> เมนูโปรด ใช่ค่ะอันนี้คือมันก็จะอยู่ในส่วนของข้าวเนาะที่เป็นสีเหลืองแบบนี้
อืม ใช่ครับข้าวที่สีเหลืองและตัวไก่ด้วยตัวไก่ก็จะมีส่วนของขมิ้นด้วยที่สีเหลืองๆ
ตัวไก่ก็เหมือนกัน อ๋อ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นการกินข้าวหมกไก่เนี่ยก็คือเทียบกับข้าวหมกขมิ้นซึ่งกินแล้วเนี่ยก็ยังช่วยสมอง
อืม อืม ค่ะ
ถือว่าเป็นอาหารบำรุงสมองได้เลยครับ
เนาะนะคะอันนี้อาหารที่หาทานได้ง่ายๆนะคะแล้วก็มีส่วนผสมจากขมิ้นด้วยนะคะอ่ะอย่างอันนี้คืออะไรคะ
อ่าอันนี้ก็คือเป็นแกงส้มแต่ว่าเป็นเพิ่มขมิ้นเข้าไปพี่น้องเราทางใต้จะรู้จักกันในนามว่าแกงเหลือง
อ๋อ ค่ะ
นะฮะแกงเหลืองเนี่ยจะรสแซ่บแกงเหลืองกินกับอะไรอร่อยรู้ไหมฮะไข่เจียวร้อนๆ
อ๋อ
ไข่เจียวร้อนๆเนี่ยกินกับแกงเหลืองเข้ากันมากเลยถูกครับ
หิวเลยตอนนี้ <laughs> ค่ะ
นะฮะ
นะคะแล้วก็อาหารใต้หลายๆเมนูก็มีส่วนผสมของขมิ้นชัน
นึกได้อันหนึ่งคั่วอะไรเอ่ยใช่
คั่วกลิ้ง น่าใช่
คั่วแบบที่ไม่นั่งไม่นอนไม่ยืนเนาะคั่วกลิ้ง
กลิ้งกลิ้งไปกลิ้งมา
นะฮะ หมูคั่วกลิ้งไก่คั่วกลิ้งหรือแม้แต่ปลาคั่วกลิ้งยิ่งถ้าได้ปลานะคุณปริ้นจะดีเลยนะครับเพราะปลาช่วยสมองอยู่แล้วแล้วมีขมิ้นในคั่วกลิ้งอีกจะช่วยทั้งเรื่องของผิวพรรณแล้วก็เรื่องของสมองเพิ่มไปอีกครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ ใช่ อืม กลับมาถามเรื่องของสรรพคุณของมันหน่อย คุณหมอบอกว่ามันต้านการอักเสบได้ อันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ป่วยหรือว่ามีอาการแบบไหนคะถึงจะเฮ้ยเอาขมิ้นชันมารับประทานจะช่วยบรรเทา
ไม่ว่าจะปวดหัวนะครับหรือแม้แต่ท้องอืดท้องเฟ้อเชื่อว่าคุณผู้ชมของเราหลายท่านเคยได้ยินคุณปริ้นว่าเวลาที่มีโรคทางเดินอาหารลำไส้แน่นนะครับมีลมเยอะอะไรพวกนี้การกินขมิ้นหรือว่าการใช้ขมิ้นเนี่ยมันจะช่วยเรื่องของอาการแน่นท้องเรื่องของอาการทางเดินอาหารได้ดี
อืม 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 ค่ะ อ๋อ
นะครับเพราะเขาบอกว่าขมิ้นเนี่ยมันมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบและมันเป็นเหมือนกับตัวที่ช่วยฆ่าเชื้ออ่อนๆด้วยจะเรียกง่ายๆก็ได้ครับว่าขมิ้นเนี่ยคือยาปฏิชีวนะจากธรรมชาติ
อืม ค่ะ อ๋อมีผลข้างเคียงไหม
อ่า ผลข้างเคียงเนี่ยครับคือถ้าเกิดว่า
อ่า
เราเป็นคนที่แข็งแรงดีนะครับแล้วเรากินขมิ้นในปริมาณที่ไม่ได้เยอะไปก็โอเคนะฮะแต่ในบางคนถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องของตับไตอะไรพวกนี้หรือในกลุ่มคนที่กินยาที่
อืม อืม
ป้องกันลิ่มเลือดนะครับหรือว่าทำให้เลือดไม่แข็งตัวอยู่ขมิ้นมันจะมีวิตามิน
อืม
เค ซึ่งเค
ค่ะ
เนี่ย
มันจะไปทำให้เลือดแข็งตัว
ถูกต้องเพราะฉะนั้นมันก็จะไปเหมือนกับไปสู้กัน
อ่า อืม
นะฮะถ้าใครที่กินยาจำพวกวาฟารินนะครับหรือว่ายาที่ต้านการแข็งตัวของเลือดพวกนี้อาจจะต้องปรึกษาคุณหมอก่อน
อืม
ไม่ใช่แค่ขมิ้น ที่เป็นแคปซูลนะครับขมิ้นสดด้วยนะฮะเพราะพวกนี้ก็จะมีวิตามินเคอยู่เหมือนกันครับ
อืมแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเฮ้ยเราทานเยอะไปหรือเปล่า
คือถ้าเรากินสามมื้อต่อวันเจ็ดวันต่อสัปดาห์อย่างเงี้ยมันอาจจะเยอะเกินไปละ
อืมอ๋อเยอะไป
ใช่ครับหรือว่าถ้าเรากินขมิ้นที่เป็นแคปซูลด้วยแล้วยังกินขมิ้นผงอีกแล้วยังกินข้าวที่ใส่ขมิ้นอีกอันนี้ก็เยอะไปละ
อืม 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 คุณหมอคะแล้วอย่างขมิ้นชันที่มันอยู่ในรูปแคปซูลเนาะคือมันจะเป็นผงข้างในอย่างเงี้ยคือบางคนก็อาจจะรับประทานเป็นบำรุงร่างกายทานทุกวันเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะทราบได้อย่างไรว่าควรจะต้องทานมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ครับ ถ้าเป็นขมิ้นแคปซูลกับขมิ้นสดเนี่ยจะต่างกันผมชอบคำถามนี้นะคุณปริ้น
อืม ค่ะ
เพราะว่าในอังกฤษเนี่ยมีการทำการศึกษาว่าขมิ้นสดกับขมิ้นเสริมผมเรียกง่ายๆอย่างนี้ละกันคือขมิ้นแคปซูลเนี่ยผลของมันต่างกันเขาบอกว่าขมิ้นสดเนี่ยครับมีฤทธิ์ในการต้านสารที่ทำให้เกิดมะเร็งหรือลดความเสี่ยงมะเร็งได้ดีกว่าขมิ้นที่เป็นแบบแคปซูลเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าในทางการแพทย์เนี่ยโดยเฉพาะในในเรื่องของชะลอวัยแบบอายุรวัฒน์เนี่ยบอกเลยว่าของสดเนี่ยครับมันจะมีสารบางอย่างที่พิเศษที่ทำงานกับวิตามินหรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระของมันเป็นทีมเวิร์กพูดง่ายๆว่าของสดเนี่ยมันเป็นทีมที่ครบ
อืม อืม อ๋อ อืม อืม อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เป็นไรครับผมทราบว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมหลายท่านก็คงจะกินขมิ้นแคปซูลอยู่เพราะฉะนั้นใครที่กินขมิ้นแคปซูลเนี่ยคุณปริ้นกินได้แต่ให้กินของสดด้วย
อืม อ๋อ
นี่คือหลักการง่ายๆแค่นั้นเองครับ
ควบคู่กันไป
ใช่ใช่ครับเพราะว่ามันจะได้ประโยชน์จากตัวของสดซึ่งในขมิ้นแคปซูลยังไงก็ไม่เหมือนของสดครับ
อืม อืมแล้วงี้ถ้าเรากินคู่กันไปสมมติว่ากินทั้งแคปซูลแล้วก็กินในอาหารด้วย
ครับ
เราจะรู้ได้ไงว่าเอ๊ะมันจะเกินกว่าที่ต้องการหรือเปล่าหรือ
เยอะไปหรือเปล่า
overdose หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะอย่างนี้ก็ได้ครับคือแคปซูลเนี่ยเราจะกินบ้างหยุดบ้างนะครับหรือกินเว้นบ้างหรือกินบ้างลืมบ้างยังได้เลยนะฮะแต่ขมิ้นสดเนี่ยยังไงก็ตามธรรมชาติให้สารที่เรียกว่าเป็นพฤกษเคมีอื่นๆมาอยู่แล้วเราสามารถกินได้นะครับอย่างที่บอกไปครับหนึ่งมื้อต่อวันนะครับมีอาหารที่มีขมิ้นหน่อยอันนี้ก็ยังปลอดภัยครับ
อ๋อ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผม
มีปริมาณที่แนะนำต่อวันไหมคะเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันเนี่ยว่าอุ๊ยมันอยู่ในรูปแบบหลากหลายมากมีทั้งแบบผงก็มีแล้วมันอยู่ในแคปซูลใช่ไหมหรือว่าในอาหารเมนูต่างๆอ่าแล้วแบบนี้มันมีข้อกำหนดชัดเจนไหมว่าเอ้ยปริมาปริมาณประมาณไหนนับได้ยังไงบ้าง
ครับ ผมมีเทคนิคง่ายๆอันหนึ่งครับก็คือว่าให้ใส่ขมิ้นไว้ในมื้ออาหารเนี่ยครับอย่างน้อยนะฮะสักหนึ่งมื้อต่อวัน
อ๋อ
อ่าสมมุติเราจะกินข้าววันหนึ่งสองหรือสามมื้อเนี่ยครับอย่างน้อยให้สักมื้อหนึ่งเนี่ยมีขมิ้นสีเหลืองๆที่อยู่หน่อย
อืม อืม
นะครับอาจจะอยู่ในรูปแกงกะหรี่ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นข้าวหมกหรือแกงส้มก็เป็นอาหารสุขภาพได้เพราะมันมีการศึกษาครับเขาก็ทำการสำรวจในประเทศอินเดียเขาพบว่าคนอินเดียในรัฐหนึ่งเนี่ยในหมู่บ้านหนึ่งนะฮะในรัฐพิหารเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
มีการเกิดเรื่องของอัลไซเมอร์หรือว่าสมองเสื่อมนะครับน้อยน้อยกว่า
อืม
ประชากรทั่วไปแล้วพอเขาดูเรื่องอาหารการกินนะเขาพบว่า
ค่ะ
คนในหมู่บ้านเนี้ยนะครับของรัฐพิหารเนี่ยกินอาหารที่ใส่ขมิ้นเยอะถ้าสังเกตคนอินเดียเนี่ยครับใส่ขมิ้นแทบจะในทุกอย่างเลยนะ
อืม อืมอ่า ใช่ คืออาหารเขาจะมีเครื่องเทศเนาะแล้วในเครื่องเทศนั้นก็จะมีพวกขมิ้นด้วยอืม
ถูกต้อง ใช่ใช่คนอินเดียจะมีผงอย่างหนึ่งเขาเรียกการัมมาซาลาซึ่งในนั้นเนี่ย
อ่า
ก็จะมีส่วนประกอบของขมิ้นด้วยหรือแม้แต่ขนมก็ใส่ขมิ้นนะฮะขนมแขกเนี่ย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
เคยเห็นไหมฮะไอศครีมใส่ขมิ้นยังมีเลย
โอ้โหไม่เคยได้ยินเลยไม่เคยเห็น
ซึ่งนี่แหละครับเขากินขมิ้นแทบจะในทุกอย่างทั้งคาวหวานก็เลยทำให้เรื่องของสมองเขาเนี่ยครับสุขภาพดีด้วยครับ
อืม อืมแล้วสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นขมิ้นอ่ะอ่าคุณหมอมีอะไรจะแนะนำไหม
ก็กินเป็นแคปซูล
อ่า
นะครับมันจะได้ไม่ต้องได้กลิ่นก็ง่ายดี
ค่ะ ค่ะมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายเกี่ยวกับการรับประทานขมิ้นชันอย่างไรให้ปลอดภัยแล้วก็สุขภาพดีไหมคะ
ได้ครับข้อแรกเลยนะครับก็คือว่าขมิ้นเนี่ยเป็นสมุนไพรหรือร่วมยาแบบไทยๆที่ช่วยสุขภาพตั้งแต่ศีรษะจดเท้าเลยข้อสองมันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องของเพิ่มรสอย่างเดียวนะครับมันมีวิตามินด้วยเช่นมีธาตุเหล็กนะครับมีวิตามินซีด้วยเพราะฉะนั้นใครที่เลือดจางกินขมิ้นก็ช่วยในเรื่องโลหิตจางได้ด้วยนะครับข้อสุดท้ายก็คือว่าอย่าลืมนะฮะอาหารสักหนึ่งอย่างนะครับต่อมื้อนะอาจจะใส่ขมิ้นดูหรือว่าหนึ่งมื้อต่อวันมีขมิ้นสักหน่อยนึงช่วยจากข้างในออกมาข้างนอกช่วยที่ผิวพรรณด้วยครับ
อืม อืม อืมเรียกได้ว่าขมิ้นชันนะคะสรรพคุณหลากหลายจริงๆป้องกันโรคได้ด้วย
ใช่แล้วครับ
นะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะมาให้ความรู้เกี่ยวกับขมิ้นชันนะคะนายแพทย์กฤษดาศิรามพุทธนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ